ครับเพื่อนๆ มื้อนี้เข้าใต้ร้านผัก เนี่ย บวบงูนะครับ นี่ร้านผัก ปลูกใส่โบก นี่ก็ยังมีถั่วพูนะครับ ถั่วพู ถั่วพูก็เป็นหน่วยไปชุดหนึ่งแล้ว นี่เป็นถั่วปีนะครับ แต่ว่าแมงเพลี้ยเต็มเลยพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ฮ้านผัก กินทุกมื้อนะครับ แล้วก็หน่วยทุกมื้อ นี่ก็เก็บไว้สองหน่วย ฝั่งทางนี้บวบเหลี่ยมนะครับ บวบเหลี่ยมวายไปแล้ว ก็เอาฟักนะครับ เอาฟักเขียวยักษ์มาปลูก นี่นะครับ เครือฟักเขียวยักษ์ น้ำก็ฝนตกดีมื้อนี้นะครับ แล้วก็ถั่วพู นี่ก็จะเป็นมะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกก็เม็ดมาแต่บ้านแม่นะครับ แล้วก็เอามาโรยไว้ ก็จะปลูกแซมไว้เรื่อยนะครับ มีถั่วปี ถั่วพูนะครับ มะแข้ง นี่คือฟักเขียวยักษ์พุ้นนะเพื่อนๆ เหง้าใหญ่ๆ นะครับ กำลังแตกยอด เมื่อชนิดหนึ่งวาย เฮาก็เอาเมล็ดพันธุ์อีกชนิดหนึ่งนะครับ จั่งบวบเหลี่ยม วายนี่เฮาก็ปลูกถั่วพู แล้วก็บวบงู ถั่วปีไว้นะครับ พอหมดรุ่นนี้แล้วก็ฟักเขียวยักษ์นี่ก็จะขึ้นนะครับ กำลังท้าวเครือขึ้นนะครับ กำลังท้าวเครือขึ้น ที่ตะข่ายล้อมก็เพื่อกันไก่นะครับ แถวนี้ไก่จะเยอะ อันนี้จะเป็นโดมผักนะครับ สองช่อง เพราะว่ามันกว้าง ไม้ไผ่ลำน้อยนะครับ บ่แม่นไผ่ลำใหญ่ ใส่วิธีดัดโค้งนะครับ ให้แนมเบิ่งสวยๆ ก็ย่างลอดได้นะครับ แข็งแรงครับ สามารถใช้ได้ 2-3 ปีนะครับ ถ้ามันผุมันพังเฮาก็มาเสริม แล้วก็ปลูกไว้นะครับ ผักเฮาได้กินเองนะครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ยหยัง น้ำที่ไหลมานี่นะครับ โอ้ ไหลมาจากคอกควายนะครับ ไหลมาตรงนี้นะครับ ไหลมาเนี่ย พวกมูลสัตว์ที่ถูกชะล้างก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ มาสะสมแถวแอ่งแถวๆนี้ พวกพืชผักก็เจริญงอกงาม นี่ก็จะเป็นถั่วปี แต่ว่าแมงเยอะนะครับ ดอกดินยังบ่ทันได้ซ่อมเรื่องพ่นนะครับ จะเอาน้ำส้มควันไม้มาพ่น โดยเฉพาะถั่วปีนี่เขาจะมีแมงนะครับ มีเพลี้ยเนี่ยนะครับ เพลี้ย เดี๋ยวพออะไหล่เครื่องพ่นยามาแล้ว ก็จะเปลี่ยนซ่อม แล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่น เพื่อยับยั้งเพลี้ยนะครับ ในระดับหนึ่ง นี่แหละครับ ก็เฮ็ดไว้กิน กินเองเด้อพี่น้องนะครับ เหลือก็แบ่งปันแน่นะครับ เก็บกินไปหลายรอบแล้ว สี่ห้ารอบแล้วนะครับ ส่วนบักแข้งนี่ไม่ต้องพูดถึง ดกเป็นดก ดอกเป็นดอก บ่งามจังใด น้ำมูลสัตว์ไหลลงมาแต่คอกนะครับ ส่วนมะระขี้นกนี่เฮาก็เอาเม็ดมาโรยไว้ แล้วก็ให้เขาเท้าขึ้นนะครับ ขึ้นมาเกาะมาเกี่ยว อีกจักหน่อยเฮาก็เด็ดยอดกินนะครับ ไปอ่อมกบ อ่อมเขียด อ่อมไก่ สารพัดอ่อมได้เพื่อนๆ บ่ต้องไปซีเรียสนะครับ เฮามีไม้ไผ่ เฮารื้อกอไผ่นะครับ ก็ยังมีหน่วยอ่อนนะครับ พู้นนะครับ หน่วยที่จ่อนะครับ ที่กำลังหน่วยกำลังดอกนะครับ หน่วยไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อสองมื้อเฮาก็มาเก็บ มื้อสองมื้อเฮามาเก็บ บ่ชนะกินนะครับ เฮาปลูกไว้ข้างๆ กองฟางนี่แหละครับ เนี่ย กองฟาง เพื่อจะได้บริโภคในสวน แต่ก่อนนี่จะเป็นสวนมะนาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนมะนาวนะครับ มะนาวรุ่นแรก สวนดอกดิน ก็เอามูลสัตว์มาใส่เลยนะครับ มูลสัตว์ที่แห้งแล้วนะครับ ใส่ในโบกนะครับ ใส่ในโบก เดี๋ยวรากฝอยเขาจะขึ้นมาหากิน ขึ้นมาหากินเขาก็จะแทงยอดใหม่นะครับ เนี่ย ยอดใหม่ก็เริ่มนะครับ ยอดใหม่ๆ ใบก็จะเริ่มโตขึ้น ส่วนกิ่งที่อายุหลายแล้วเขาก็จะแห้งตายไป เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งออกนะครับ มะเขือก็ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับ บักแข้งพันธุ์หนามเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นพันธุ์ธรรมดา หนามเยอะ นี่แหละครับ ฮ้านผักของดอกดิน ผัก เฮาอยากกินผักชนิดใดประเภทเถาเลื้อย เฮาก็เอาเมล็ดมาโยนทิ้งไว้นะครับ สาเหตุที่ใส่โบกก็เพราะว่าน้ำในสวนจะไหลมานะครับ ชะลออยู่แถวนี้นะครับ แถวป่าบักนาวข้างกองฟางใต้ร้านผักนี่นะครับ น้ำจะมาชะลออยู่ตรงนี้ ดอกดินก็เลยปลูกใส่โบกเพื่อกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เฮาใส่โบกไว้ ถ้าพื้นที่ใดที่มันค่อยๆ เฮาก็บ่ต้องใส่โบกนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้น้ำจะบ่ถึงนะครับ เนี่ย น้ำบ่ถึงเฮาก็ปลูกลงดินเลย บ่ต้องเอาโบกซีเมนต์มาล้อมมาวางนะครับ สามารถที่จะมีผักกินได้ตลอดปีนะครับ เพื่อจะบริโภคในครอบครัวลดต้นทุนนะครับ ส่วนฟักเขียวใหญ่นะครับ ก็เพาะไว้หลายถุงนะครับ เพาะไว้ แมงกัดกินยอด บ่ได้พ่นหวานพ่นยานะครับ ฟักเขียวใหญ่นี่ลูกหนึ่งนี่ ก็ประมาณ 20 โลขึ้นไปนะครับ ถึง 30 โล ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินนะครับ เพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดิน เดี๋ยวถ้ามีลูกติดลูก ดอกดินจะอัปเดตว่าความใหญ่ของเขาขนาดใด ฟักเขียวใหญ่ยักษ์ ว่าซั่นนะครับ หน่วยขนาดถังสีเด้อพี่น้อง หน่วยหนึ่งกินหมดโนนบ้านพุ้นละ แกงใส่ไก่ <laughs> นะครับ นี่เฮาก็เม็ดเก่านะครับ เม็ดเก่าที่มันร่วงมันหล่นลงนะครับ บวบก็คือกัน บวบเหลี่ยมนี่ก็คือกันนะครับ เฮาก็บ่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันร่วงมันหล่นนะครับ หน่วยแห้งที่มีอยู่นะครับ จังซั่นนั่นนะนะครับ หน่วยแห้งๆ มาก็มาปาดครึ่งแล้วก็เคาะไว้นะครับ มันก็จะขึ้นเอง มีหน่วยบ่มีหน่วยเฮาก็กินยอด บ่มีหน่วยกินยอด เนี่ย สามารถเอายอดไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะครับ พืชผักสวนครัวเฮาปลูกกินเองนี่บ่ต้องไปซีเรียสนะครับ นี่คือบวบงูกำลังจ่อ อีกมื้อสองมื้อเฮาก็ได้กินแล้วนะครับ เฮาก็ปลูกหลายๆ เม็ดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามา พ้อกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ